ค่ะสวัสดีนะคะ มาพบกับเราช่องพังทองเงินเหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะ อัปเดตอาการของน้องไอด้านะคะ พี่จ๋ามา
มาพาออกกำลังกายนะครับ
เนื่องจาก นี่นะคะ
โอ้ย
จ๋ามาก็พาเดินนะคะ คุณแม่จ๋าเท้ายังเสียอยู่นะคะ ยังถ่ายอยู่นะคะ ถ่ายเหลวอยู่นะคะ ไม่ทานนะคะ ตอนเช้านี้มานะคะ ไม่ทานหญ้าเลยนะคะ หลวงพ่อขวานจะให้เล็มกินหญ้าแถวนี้นะจะทานหรือเปล่าเนาะ
โอ้ย เฮ้ย มามามา
เอโรซาเล้งรอจูจอเป็นส้ม
ตัวนี้มามา
นี่นะคะน้องไม่สบายนะคะ แต่ท้องก็ยุบบ้างแล้วนะคะ เมื่อกี้ก็ถ่ายแล้วนะคะ ถ่ายเหลวเหมือนเดิมนะคะ ท้องเสียนะคะ ยังไม่หายนะคะ เดี๋ยวให้พ่อขวานนะคะ พาเดินนะคะ คลายเส้นนะ เพื่อน้องจะ ดีขึ้นนะคะ ก็ให้กำลังใจน้องได้นะคะ แม่แม่จ๋าพี่พี่จ๋า จะให้ไปถูต้นไม้นะคะ ให้นางถูต้นไม้นะคะ หน้าก็สดชื่นบ้างแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ทานเต็มที่นะคะ อาการยังไม่ ดีเต็มที่นะคะ ก็จะหน้าก็จะจะไม่ซึมแล้วนะคะ ไม่ค่อยซึมเท่าไหร่แล้วนะคะ แต่ว่าเรายังไม่ได้ ยังไม่ทานเต็มที่นะคะ
Rồi, rồi, rồi,
เข้ามาให้กำลังใจน้องได้นะคะ แม่จ๋าพี่ๆจ๋ากดไลค์กดแชร์นะคะ
rồi, rồi, rồi,
เข้ามาให้กำลังใจน้องได้นะคะ
rồi, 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 rồi,ดูมาดูดูมาเออดูมาดูได้ไม่ได้
ให้น้องทูต้นไม้นะคะน้องจะได้
ดูถอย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 ดูดูมา
ไม่เครียดนะคะเพราะว่าไม่
ถอยดูมา ดูมา
ดูนะคะไม่ทานปกตินางจะเก็บนะคะ
ดูมา
กินหญ้านะคะ
ถอยดูมา
แต่วันนี้นางไม่ได้กินเลยนะคะ
ถอย ดูมา ดูก่อนเร็ว ได้ไม่แรงเลยดูเออดูมา ถึงแล้วถึงแล้วถึงด้วย ถอย ถอยเลยถอย ถอยดูมา ถอยมาดู ถอย ถอยดู ดู ถอย ถอย
มันไม่กินมันไม่ทานหญ้าเลยนะคะ ปกติถ้าปล่อยมาอย่างนี้นางจะ เล่มกินหญ้าแถวนี้นะคะ วันนี้นางจะไม่ทะไม่ไม่เก็บเลยนะคะ
เอา
ดูนะคะ
ออกกำลังกายครับออกกำลังกาย
นี่ก็ให้นางเดินออกกำลังกายเนาะ
มา มา กินไหมกินไหม
จ๋าเอ้ย
มามามา มา ตามมาเลย
จะไม่แตะต้องเลยนะคะ ปกตินางจะเล็มกินยาหญ้าแถวนี้นะคะ แต่วันนี้ไม่เล็มเลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ เข้ามาให้กำลังใจนะคะน้องได้นะคะแม่แม่จ๋าช่องพังทองเงินช้างไทยนะคะ นี่นะคะ
ตอนนี้ผมตอนมาอีกแล้วคนนี้ มามาถ่ายใกล้ๆให้แม่แม่เห็นชัดหน่อยเออ
อืม ก็จะไม่ซึมเท่าไหร่นะคะ แต่ว่ายังไม่ทานอาหารเต็มที่นะคะ เพราะว่า
เอามา
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะแม่แม่จ๋า และเข้ามาให้กำลังใจน้องได้นะคะ
มาเลยมาเลย ได้ยังไงอะไรอีกไปไหนอีก เป็นไร
เข้าบ้านแหละ
เฮ้ย
เข้าบ้าน
เออนี่เลยเดินมานี่ฟังนี่มา นี่เลย
เนี่ย
มานี่
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งนะคะ กดติดตามให้กับเข้ากับให้กำลังใจน้องด้วยนะคะ แม่จ๋า ค่ะ อัปเดตอาการของน้องให้ดูนะคะ ไม่ทานปกติถ้าปล่อยมาตรงนี้นางก็จะ เล่มทานหญ้าแถวนี้เลยนะคะ แต่วันนี้ไม่เลยนะคะแม่แม่จ๋า
ทานแล้วครับทานแล้วมันต้อง
นี่ลูกกินไหม
กินเลย ทานเลย
ไม่เอาเลยนะคะ ไม่จับเลยนะคะ เก็บไว้ลูก กินด้วยเอากินน้อยนิดนึงจะได้มีแรงลูก
กินเริ่มจะมีแรง อ๋อกินเลยลูกเออ
เอากินหน่อยเอ้ย หนูกินด้วย เอากินเร็วลูกเร็ว กินนิดๆหน่อยๆเร็ว หนูจะได้มีแรงเห็นไหม หนูไม่สบายลูก ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามให้กับช่องพังทองเงินช้างไทยด้วยนะคะ แม่แม่จ๋า สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบการไลฟ์สดเพียงแค่นี้นะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ แม่แม่จ๋า สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ